และแล้วมื้อเย็นก็มาถึง ในคืนวันที่2ของ หลวงพระบางนะครับ ชื่อร้านเลือดแปลงเป็ด ริมแม่น้ำคาน เขาว่าเจ้านี้ก็ดังเหมือนกัน ดังก็มีร้านดังอยู่ก็ไม่กี่ร้านหรอกในหลวงพระบางอ่ะ แต่ที่ถูกใจไปเมื่อมื้อกลางวันก็ถือว่าโอเคนะ ตอนนี้ มามื้อเย็น เลือดแปลงเป็ดนะครับ ขายช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันแล้วกัน
ไม่สดรสเป็ดเลย มันจะคล้ายๆวุ้น
เมนูที่หนึ่งมาแล้วนี่คือเป็ดย่างนะครับ ร้านนี้เขาเน้นเป็ดเป็นหลักนะครับ นี่เป็นเป็ดอบ แล้วก็นี่เป็นเป็ดเลือดแปลงแบบสุกนะครับ อันนี้สิเขาบอกว่า signature เขา นี่แปลงดิบนะฮะ เลือดเป็ดนะฮะ นี่ โอ้โหไอ้เหี้ย ดูเลือดเลย
เป็นก้อน
แล้วภาพกูชัดด้วย โอ้โห แล้วก็มีพร้อม ผักมาให้ด้วยนะครับ อ้าว มันต้องลองกันหน่อยละคราวนี้
มะนาวในบีบไง มะนาวเขาจะบีบในนี้ครับ
ไหน
วิธีกินนะ วิธีกินเขาจะบีบมะนาว บีบมะนาว
บีเฉพาะช่วงกินนะ
แต่ปกติเขาจะกินคนละจาน เขาจะบีบใส่ทั้งจาน
อ๋อจานละคนละจาน
ใช่
ของใครของมัน
ใช่ครับ
อ๋อ
นี่วิธีกินนะครับ
แดกครับ แดก
วิธีแดก
แดก โอ้โห เป็นริม เป็นริมเลย
ครับ
อ้าว จิ้มอะไรกะปิอีกแล้ว
ปี
อ๋อ
จิ้มกะปิครับ
ตามเข้าไป หมุบหมับ หมุบหมับ อ้าว ต้องลองมั่งเว้ยเฮ้ย อย่างงี้ อ้าว ลุย พวกเรา กินสิ กลัวที่ไหนอะ ผมไม่กลัวอยู่แล้ว
บีบเลยบีบ
ไหน
เนี่ยมะนาวเนี่ยบีบใส่ตอนที่พี่จะกินอ่ะ
เนี่ยบีบมะนาว ผมไม่กลัวอยู่แล้ว เลือดเป็ด นี่ นี่
เป็นริมริม เป็นไง
ก็ไม่ได้มีอะไร มันก็จืดๆ
คาวไหม
ไม่คาว
เอาเถอะเอานี่ดีกว่า
ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้น ไอ้นี่อร่อย <laughs> รสชาติมันอยู่ตรงนี้อ่ะ ไอ้เนี่ยมันจืดๆ ไม่มีอะไรมาก เนี่ยต้องจิ้มอันนี้เขาตามเข้าไปอ่ะ รสชาติอยู่ตรงนี้ฮะ
โอ้ไม่คาวจริงไม่คาว
ไม่เอาอ่ะ
แล้วลอง
ไม่มีพริกอ่ะ
นี่เลือดสุก นี่เลือดสุกก็เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
นี่มีแต่พริกแดงไม่ดีเลย
ขออีก
เอาพริกเขียวพริกเขียวอย่าพริกแดง
ต่อพริกเลย บรรยากาศร้านเขาก็เป็นอย่างเงี้ย ตอนนี้ฝนตก ตรงนี้ดีกว่า ถามว่าผมอร่อยไหมผมก็ไม่ได้ชอบนะ เดี๋ยวลองอันนี้ดู
น้ำซุปเอาไหม
เอาเนี่ย
เอามา
ไม่ต้องกินข้าวเหนียวหวานเนี่ย
เขากินสดๆแบบนี้ครับ
กินสดๆนะ
ไม่ได้มีข้าวเหนียว
นี่เหรอ
ต้องจิ้ม ตุ๋น นิ่มมาก
นุ่มนุ่ม แล้วลอง ชิ้นนี้ดีกว่า
ต้องกินเบียร์แก้คาว แก้วหนึ่ง
เบียร์ที่ลาวเนี่ย ประเทศลาวเนี่ยเขาก็ดังเบียร์เขยลาว แต่ผมไม่แดก ไม่ว่าเบียร์อะไรผม ไม่ใช่ว่าเป็นคนดีที่อะไรหรอก คนดีบางทีเขาก็กินเบียร์กินเหล้าได้ <laughs> ก็กินได้ ไม่ถึงกับชอบนะแต่ก็กินได้ อันนี้เป็น เป็ดย่าง เกิดจากร้านนี้แล้วมีสักร้านไหม
นะ
มีสักร้านนึงที่เด็ดๆในหลวงพระบางไหนๆก็
ก็อย่างที่บอกไปร้านสไตล์แบบฝรั่งจะไปตรงนั้นไหม
เอา ต่อจากร้านเมื่อกี้นะครับมันยังไม่สุดสำหรับพวกเรานะครับ ก็เลยนี่มาจัดอาหารฝรั่งหน่อย เขาบอกว่าอาหารฝรั่งที่นี่นี่เขาว่าอร่อยมากร้านชื่อนี้ ผมอ่านว่า I Elephant แต่ภาษาฝรั่งเศสอ่านว่าอะไรนะ
เลเลฟอง
เลลาฟอง
เลเล
เลเลฟองเหรอ
อ่าฮะ
เลเลฟองนะครับร้านอาหารเลเลฟอง แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีอาหารฝรั่งเศสอะไรเยอะแยะนะอาหารลาวก็มี แต่ก็จะให้ดูว่าร้านนี้เขา ก็ดูดีมีระดับขึ้นมาหน่อยนึง นะเราไปแดกแต่ร้านที่มันโลโก้มาหมดแล้ว นะ ก็ให้เห็น บรรยากาศนะเป็นสไตล์โรงแรมแต่ว่าอยู่ใน ริมถนนในหลวงพระบางนี่แหละ อันแรกเลยที่อยากแดกเลยก็คือแลมแชง อุ้ยผ้าหลุด ผูกไว้หน่อยกูรู้ว่ามันต้องหก อ้าว <laughs> แลมแชง จัดกับเส้นพาสต้านะ เอ๊ะ
โอ้
อันนี้เป็นอะไร
Lamb shank
ไม่เนี่ย
Breast duck breast
Duck breast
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 เป็ด
อกเป็ด
เป็ดอบอะไรเนี่ยมะระเฮ้ย
มะตุ้ม
มะตูม
มะกึม
นี่แล้วก็นี่ซีซ่าสลัดธรรมดา คือสาเหตุที่มาแดกนี่ก็คือร้านเมื่อกี้มันไม่สุดนะมันยังไม่ได้อร่อยถูกปากผมมาก เพราะฉะนั้นถ้าแดกไปแล้วนอนไม่หลับ มันต้องหาอะไรกระแทกปากหน่อย ราคาที่นี่ก็ไม่ได้ถูก อย่างแรมแชงนี่ขานี่นะฮะ จานเนี่ย 1,000 บาท 230,000 กีบ แต่วาย ไม่เท่าไหร่ นี่กูโง่หรือกูบ้าเนี่ยร้านกูขาย380แม่งมาแดกที่อื่น แม่เย็ด เป็นพันเลย รอหน่อยไม่ได้พรุ่งนี้ก็กลับได้เฮียอ้าว มาแล้วก็แดกเข้าไป เป็ด เป็ดอร่อยฮะ
นุ่มนะ
น้ำซอสมันอร่อย
อมเปรี้ยวอ่ะ
น้ำซอสอร่อย หวานอมเปรี้ยวเพื่อ แต่อมแบบละมุนละมุนเนาะ ไม่เปรี้ยวโดด ซอสอร่อย แลมแชงนี่ผมผิดหวัง
ไม่มีรสชาติ
กินยัง
ไม่หวัง
ที่ลองเลย ที่ต้องลองก่อน ลองซีซ่าสลัดหน่อย ต้องมีดฮะเดี๋ยวนะฮะ
นี่อะไรนะ
เป็ดอกเป็ด โอ้โหชีส
อร่อย ว่าหลักก็ ผมไม่ชอบ สรุปเป็ดแม่งอร่อยอย่างเดียว ก็ อาหารฝรั่งเศสเขา เราก็มีแค่เป็ดนี่แหละ แรมแชงผมก็ไม่รู้หรอกแม่งอิตาลีหรือฝรั่งเศสแต่โซนยุโรปแน่นอน แต่ถ้าบ้านกูอ่ะมัสมั่นขาแกะชัวร์ <laughs> โอ้โห ไม่ผ่านนะแรมแชง ไงพี่
ไม่มีรส
ไม่ work ไม่ work
ทำน้ำซอสไม่อร่อย
เสียดายนะเสียดาย เราจะรูปจูบไม่หอมไอสัตว์1,000แค้น แม่งน่าจะอร่อยกว่านี้ ไปดีกว่า หลวงพระบาง พรุ่งนี้กลับละ มาให้รู้ดูกับตา บายบาย นี่เป็นร้าน อาหารเช้านะครับที่หลวงพระบางนะครับแบบ คนท้องถิ่นเลย นี่เป็นไข่พะโล้ของเขา แล้วก็มีพวก ไก่ทอดปลาทอด หมูทอดไส้อั่ว แล้วก็นี่เป็นควาย หรือควยนั่นเอง <laughs> ของกูใหญ่กว่าเว้ย <laughs> นี่ให้ดู <laughs> ขำๆ อันนี้ก็เป็นหมู นี่พวกนี้ก็เป็นของทอดแล้วก็บั่นกวนนะครับบั่นกวนนี่นิยมกัน มื้อเช้า ของคนลาว ไข่พะโล้อยากลองไข่พะโล้จังเลย อย่างอื่นก็น่าจะ เหมือนทั่วๆไปอ่ะ ผมเอาอันนี้ถ้วยหนึ่งได้ไหมเนี่ย แรกตรงนี้แหละ อยากลอง นี่เป็นแบบพื้นบ้านแล้วครับท้องถิ่นจริงๆมื้อเช้าที่คนที่นี่เขาแดกกันจริงๆนะครับ ผมจะลองอันนี้ดู ว่ามันจะเป็นไงมันต่างกับบ้านเราตรงไหน นี่กินกับอะไรอ่ะข้าวเหนียวเหรอ
ข้าวเหนียวก็ได้กินกับอันนี้ก็ได้
อ๋อข้าวเหนียวก็ได้ไอ้บันกวนก็ได้เหรออันเอากับบันกวนก็ได้ ได้เลยอ๋อ แล้วก็ราดลงไป ทำยังไง
ไข่พะโล้บั่นกวน
อ๋อ นี่แบบนี้ แค่นี้เหรอ อ๋อเขาไปทำอะไรอีกซอส ไม่ใช่หรอกไอ้นั่นน่ะที่นี่เขาชอบกินหอมเจียว
อ๋อกระเทียม
ชอบหอมเจียวโอ้ได้แล้วได้แล้ว มื้อเช้าของวันที่3นะครับเดี๋ยววันนี้จะเดินทางกลับแล้วจะต้องแดกอะไรที่มันเป็น ท้องถิ่นท้องถิ่นหน่อย ลองดูลองดู เขาก็มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะครับอันนี้มันเป็นน้ำจิ้มของบั่นกวนนี่ นะแต่ว่าที่อยากลองเลยคือไข่พะโล้ ลองก่อน ผมชิมน้ำได้ไหม
เจ้าเจ้า
ขอน้ำหน่อย ลองน้ำหน่อย แต่ไข่เขาหวานดีนะ โอ้หวานเจี๊ยบเลย เขา คงให้กินแต่ไข่แหละ เพราะว่าน้ำมันหวานมาก
แม่นแหละ
ใช่ไหม แต่ว่ามันทำให้ไข่แบบละมุนน่ะมันไม่ถึงกับไข่หวานนะครับแต่ว่าไข่มันละมุนละมุน อร่อยดี อร่อยพี่ เอาลูกลูกลูก มาทั้งลูกครับมาทั้งลูก เอาอันนี้ด้วย
หมดเหลือ
ไม่เป็นไร นี่แหละ ผมจะกินบั่นกวนกับ ไข่พะโล้ ของลาวของหลวงพระบางนะครับ อ่ะยัดแม่งทั้งลูกเลยล่ะ <laughs> สะใจดี
ไข่พะโล้นี่ไม่ใส่ไข่ อันนี้ไม่ใส่ป่ะ
อันนี้ใส่นี่
บางคนขอใส่ไข่
มาไข่เนี่ย
อ๋อ
หมูทอด
ไม่มีอันเนี้ย มีหน้าประมาณ ดำก็ประมาณ
กินง่ายๆแบบ ง่ายอ่ะไอหมูทอดมันกินข้าวเหนียวก็อร่อยนะ ไก่ทอดปลาทอด สารพัด พี่แมวเนื้อควายอ่ะ
เค็มๆเนื้อ
อร่อยดี
มันจะมี เค็มบ้าน พริกไทย ไทย ขิงเทียม
อะไรนี่
ไก่12
ขายชิ้นเท่าไหร่
เนี่ย เดี๋ยวตัวไหน
ปีกอ่ะ
ตีกันตัวไหน
5,000
เมื่อนี้ต้อง ไม่ได้อยู่ในย่านท่องเที่ยวนะครับอยู่ในย่านชุมชนของ คนพื้นที่เพราะนั้นก็ต้อง ออกมาหาแดดหน่อย ถนนเส้นนี้อยู่เลยตลาดดารามา
อันนี้เดี๋ยวทำเลย
60,000
เจียวแมงดา
เฮ้ย ไล่ไม่จนเลย ไปละหลวงพระบาง เดี๋ยวผมก็กลับแล้วนะครับ จะบอกว่า ก็มีอะไรน่าสนใจแต่ว่า ถ้าเป็นแนวธรรมชาติก็คงจะน่าสนใจ คนที่มาคงจะสนใจแบบนั้นแนววัดวาอาราม ผมมันไม่ใช่แนวนั้นอ่ะก็เลย ไม่ค่อยไปเที่ยวไหน นะครับ คนที่มาลาวคงชอบเรื่องวัฒนธรรม แล้วธรรมชาติไม่ต่างกับเชียงใหม่บ้านเราแต่เชียงใหม่บ้านเราเจริญกว่าแค่นั้นเอง ส่วนอาหาร กับข้าวของที่แพงกว่า นะครับ ไม่รู้คนที่เขาอยู่ได้ไง บางคนมีรายได้แค่เดือนละ 2,000 3,000 บาท อาหารแม่งจานหนึ่งก็85 บาทนะ เขาก็ทำแดกเองและที่สำคัญต้องระวังนะฮะ พวกของที่มันแพงเกินจริง บางทีเราก็นึกว่าที่นี่ ของเขาแพงใช่ไหม แพงกว่าบ้านเราก็จริงแต่บางทีมันแพงเวอร์เวอร์เพราะว่ามันมีนายหน้า พวกนายหน้าที่แบบ ทำให้ราคามันแพงเกินจริงอ่ะอันนี้ก็ต้องระวังนะครับคอยเช็คกับคนขายดีๆ
ส้มเป็นอย่างเยอะแบบ
บางทีเราให้ใครจะติดต่อให้เราแม่งบวกหมดอ่ะ ของบางอย่างแม่ง 1,500 แม่งบอกเรา 3,000 อย่างนี้ 6,000 อย่างนี้แม่งเวอร์อ่ะ
ฮอนเป็นนะ
ประสาทแดกไอ้พวกนี้
ฮอนเป็น
อ่ะไปละหลวงพระบางสบายดีหลวงพระบาง อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
สาว
ไข่ลูกเท่าไหร่
ไข่อันต้องไป5,000
สองใบ 5,000 5,000
สาว 5,000 กีบ สาว 5,000 กีบ
ทั้งหมดนี่ที่ผมแดกไปนี่ 2,500 กีบ เฮ้ย 25,000 25,000 ก็ประมาณ100 กว่าบาท
100 บาท
100 บาท อ่ะ ทำออกมาอย่างนี้มันก็โอเค แต่ถ้าไปในโซนท่องเที่ยวมันก็อีกราคาอ่ะไปละทั่วๆไปฮะสวัสดีครับ